3 สิ่งที่ผมใช้ในการรักษาไก่คอดอกหลอดลมอักเสบแล้วไก่ดีขึ้น มีอะไรบ้างติดตามในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาแบ่งปันวิธีการรักษาไก่ที่เป็นคอดอกแล้วก็หลอดลมอักเสบนะครับซึ่งปกติแล้วทุกคนรู้ดีนะครับถ้าเกิดว่าไก่เป็นคอดอกเนี่ยเราก็จะปลิ้นนะครับคอออกมาแล้วก็ แคะออกแล้วก็อาจจะใช้ยาแก้อักเสบยาม่วงหรือบางคนใช้ทีซีไมซิน โรยเข้าไปนะครับเนาะหรือส่วนเรื่องของไก่ที่เป็นหลอดลมอักเสบเนี่ยแน่นอนไม่ค่อยมียาที่มันรักษาได้ แบบหายขาดที่มันชัดเจนนะครับก็แล้วแต่ว่า ไก่ตัวไหนจะ รักษาแล้วมันตอบสนองแล้วหายดีขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับหนักมากตรงที่ว่ามันเป็นทั้งสองอย่างพร้อมกันคือเป็นคอดอกด้วยแล้วก็เป็นหลอดลมอักเสบด้วยซึ่งทำให้มันกินข้าวไม่ได้ครับคอนี้จะแดงบวมเลยนะครับผมก็ใช้วิธีการนะครับรักษานะครับก็คืออันดับแรกเลยผมจะ รักษาพร้อมกันเลยก็คือผมจะฉีด A100 ครับ ซึ่งในส่วนของ A100 นี้ก็จะช่วยในเรื่องของการแก้การอักเสบของบริเวณคอนะครับ หลอดลมต่างๆที่มันอักเสบเนาะให้มันลดลงลดบวมลงมานะครับซึ่งผมก็จะฉีด ในช่วงของตอนเย็นนะครับ1 cc วันเว้นวันนะครับแต่จะฉีดไม่เกิน3ครั้งนะครับแล้วก็ต้องหยุดเพราะว่า มันยาอาจจะทำให้เกินนะครับและทำให้มีผลต่อเรื่องของตับของไก่ได้นะครับ ตัวที่2ครับที่ผมใช้ก็คือในส่วนของ TC ไมซินนะครับ แรกๆเนี่ยผมเอา TC ไมซินผสมน้ำนะครับ1แคปซูลเนี่ยผมให้อยู่3ครั้งเช้าเย็นนะเช้าเย็นนะครับคือ1แคปซูลน่ะ ใช้ได้3ครั้งนะครับแต่วันหนึ่งผมให้เช้ากับเย็น2ครั้งนะครับ ลองใช้อยู่ประมาณสัก เซตแรกครับแต่ไม่ได้ผลประมาณสัก3วัน4วันไม่ได้ผลเลย ก็เลยเปลี่ยนวิธีการก็คือเอา TC ไมซินเนี่ยนะครับแกะแล้วก็โรยเลยครับเช้าเนี่ย ผมก็จะโรยประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับตอนเย็นก็จะโรยอีกครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ไอเรื่องของคออักเสบมันลดลงเนาะนะครับเรื่องของคอดอกไอต่างๆเนี่ยมันลดลงนะครับ แต่ผมตัวเนี้ยนะครับมันไม่สามารถจะแกะได้นะฮะเพราะว่า มันอักเสบ ควบคู่กับหลอดลมอักเสบอะนะครับควบคู่กับคอดอกมันไม่สามารถเอาไปแทะดันเอาตัวหลอดลมเขาขึ้นมา แล้วแทะได้นะครับเพราะถ้าเราดันนิดเดียวนี่หน้าเขาดำละนะครับผมก็เลยต้องใช้วิธีการนี้คือฉีดเอา A100 ฉีดนะครับแล้วก็เอาเรื่องของทีซีไมซินโรยนะครับหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสัก 4-5 วันนะครับเพราะเสียเวลากับการให้กิน เอาผสมน้ำกินเนี่ยมันไม่ดีขึ้นก็ใช้การโรยครับโรยเสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณอีก 2-3 วันดีขึ้นครับไก่ดีขึ้นแล้วก็อาการอักเสบเนี่ยที่เราฉีด A100 เข้าไปมันดีครับมันลดบวมลงหมดเลยนะครับเหมือนปกติแต่มันก็จะอ้าปากเหมือนเดิมเพราะว่าตัวก้อนเนี่ยมันยังอยู่ที่คอ นะครับปกติเลยอยู่ที่คออยู่เลยยังไม่ไปไหนนะครับแคะก็แคะไม่ได้อย่างที่ผมบอก นะครับแต่มันลดบวมหมดแล้วแล้วก็เริ่มกินข้าวได้นะครับ ส่วนอาหารเนี่ยนะครับเนื่องจากมันกินอะไรไม่ค่อยได้เนี่ยผมก็จะเอาหัวอาหารนะครับชุบน้ำนิดนึงหัวอาหารเม็ดนะครับแล้วก็ค่อยๆป้อนเขากินได้วันละไม่เยอะครับ ก็ดีขึ้นนะครับก็หลังจากที่ผมรักษาด้วยวิธีการนี้ไก่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ อาการบวมลดลงนะครับแต่มันติดอย่างเดียวคือในส่วนของตัวที่เป็นคอดอกมันยังไม่หลุดนะครับแต่ก็แกะอะไรไม่ได้นะก็คงต้องรอไปนะครับ ก็ดีขึ้นทั้งภาพรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถที่จะปล่อยให้เขาออกไป เข้าฝูงนะครับแล้วก็หากินตามธรรมชาตินะครับได้ปกตินะครับแล้วก็ยังต้องรักษาต่อนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็มีปัญหา
หลังจากรักษาให้ยาไปแล้ว3 วันนะครับ
ต่ออีกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาต่อใน
รอดูผลนะฮะ ผสมตัวเมียอยู่นะครับตัวนี้ นี่คือหลังจากที่ให้ยาไปประมาณสัก3วันนะครับ ลดบวมลงมานิดนึงครับเดี๋ยวต้องให้ยาต่อนะครับตัวนี้ ล่าสุดหลังการรักษาครับ ดีขึ้นเยอะครับก็ วันนี้เป็นวันที่ น่าจะเป็นวันที่5นะครับตอนนี้ก็เริ่มผสมไก่แม่ ไก่ตัวเมียเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับ ฟ้าสีทองของเรานะครับ คออักเสบหายบวมลงไปเยอะเลยครับแทบจะหมดละ นะครับขี้เขียวขี้ขาวก็กินยาครบละตอนนี้ก็เลยแบบปล่อยก่อนเพราะถ้าขังไว้มันก็ ซึมๆนะครับอยู่แต่สุ่มเนาะโอเค วันที่5ครับฟ้าสีทองครับนี่คืออาการล่าสุดของฟ้าสีทองนะครับ นะฮะตาม ตัวเมียแล้วนะครับตอนนี้ทับตัวเมียแล้วนะครับ อาจจะมีอาการอยู่นิดหน่อยแต่ก็โอเคนะครับยังอ้าปากค้างบ้างเดี๋ยวก็ อาจจะต้องเห็นไหมฮะ มีบ้างนะครับยังไม่หาย 100% นะ โอเคก็ดีขึ้นเยอะครับประมาณนี้ครับ